กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับที่เข้ามารับชมช่องชอชัยรัตน์ฟาร์มนะครับ มื้อนี้นะครับก็อยู่คอกงัวงามนะครับมื้อนี้ นะครับกับแม่นี่นะครับอ่าหลายคนอาจจะรู้จักเนาะครับเนาะนี่นะครับแม่ลูกโคมนี่นะครับนี่ นี่นะครับมื้อนี้เขาได้คลอดลูกอีกแล้วครับนี่แม่เขาหักนี่นะครับ สิพามาเบิ่ง สิพามาเบิ่งผลงานของเขานะครับเออเดี๋ยวนี้ลูกได้ อ่าสามตัวนะครับตัวแม่หมดทุกตัวนะครับเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งผลงานนะครับเพิ่งคลอดใหม่ๆนะครับเนาะ นี่นะครับ แม่เขาหักนะครับนี่ ผลงานดี นะครับ ตัวนี้ อันนี้นะครับเป็น งัวแม่ ลูกตัวนี้ตัวที่สามนะครับนี่ นี่นะครับลูกตัวนี้นะครับเป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก เนาะครับเนาะเป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับออกมาได้ประมาณ อ่า สี่ชั่วโมงนะครับเนาะตีสี่นะครับออกตีสี่นะครับตอนนี้ลุกขึ้นกินนมได้แล้วนะครับ นี่นะครับ แข็งแรงมากเลยนะครับเนาะนี่นะครับ แข็งแรงมากนะครับกระดูกแข้งขาใหญ่ดีนะครับสีแดงดีนะครับเนาะ นี่นะครับกำลังกินนมนะครับ นี่นะครับเมียก็เป็นงัวเฟียมกลางๆนะครับนี่ นะครับสีฟ้า มาเบิ่ง นะหัวหัก นี่นะครับเดี๋ยวพาออกมาเบิ่งทางนี้นะครับ นี่นะครับสีแดงดีนะครับลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับกระดูกแข้งขาใหญ่ดีนะครับแม่นี่นะครับผมบอกได้เลยว่า แม่เฟียมบ่ใหญ่นะครับแต่ว่าจ่ายลูกตัวละแสนทุกตัวเนาะครับเนาะเออนะครับจ่ายลูกตัวละแสนทุกตัวนะครับลูกตัวนี้แข็งแรงมากออกตัวเมียอีกนะครับบ่ได้แยกเพศนะครับ อ่านะครับบ่ได้แยกเพศนะครับเนาะนี่นะครับ น้ำนมแม่ดีมากๆนะครับ แม่ เฟรมบ่ใหญ่ปานใดนะครับแต่ว่าจ่ายลูกตัวละแสนนะครับด้วยคุณภาพน้ำนมนะครับเนาะนี่นะครับ แม่นี่ผสมแต่ ซี วาย นะครับได้แต่ ซี วาย ทุกได้ตัวเมียทุกตัวนะครับเนาะนี่นะครับ นี่เป็นด้านท้ายตัวลูกนะครับ กระดูกแข้งขาใหญ่ดีนะครับนี่ นะครับเนาะ นี่นะครับแม่ แม่เขาฮักนะครับหลายท่านอาจจะจำได้อยู่นะครับอยู่ในคลิปผมก็มี นะครับเนาะ นี่นะครับจะพามาเบิ่งแม่เต็มๆนะครับเนาะ นี่นะครับคุณภาพน้ำนมแม่นี่ดีมากๆเนาะครับเนาะนี่นะครับ นี่ตัวนี้ก็ดูดแล้วนะครับดูดเป็นแล้วเนาะครับเนาะก็บ่ได้ยากนำ เลยนะครับตัวนี้หัวนมบ่ใหญ่นะครับกินง่ายลูกกินง่าย นะครับนี่นะครับลูกกำลังกินนมเลย นะครับเนาะนี่นะครับ แม่กระท้องด่างลายจักหน่อยนะครับ แม่เขาหักนะครับนี่ เต็มๆนะครับนี่นะครับก็สิพามาเบิ่ง อ่าตัวลูกตัวแรกของเออตัวที่สองของเขานะครับนี่นะครับเนาะ นี่หลายท่านอาจจะจำได้นะครับเบิ่งคุณภาพน้ำนมรถครับนี่ นี่นะครับ อ่าแม่นี่ประมาณลูกได้ประมาณ สองเดือนกว่าๆนะครับก็ผสมเลย นะครับเนาะนี่นะครับก็ได้ตัวนี้ตัวที่สองนะครับนี่ เนื้อหนังมังสาดีครับตัวนี้ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกคือกันเนาะครับเนาะเบิ่งกล้ามเนื้อด้านท้ายครับพ่อแม่พี่น้องนะครับนี่นะครับดากเปิดกว้างๆเลยนะครับนี่ อ่อนซ้อนนะครับเนาะ นะครับ นี่นะครับเป็นผลงานของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับด้วยกับแม่อ่า บรามันลูกผสมนะครับเฟรมกลางๆนะครับเป็นเฟรมบ่ใหญ่นะครับเนาะนี่นะครับ นี่เป็นผลงานของ ซี วาย ทั้งนั้นนะครับเนื้อหนังจังสี่เนาะครับเนาะ นี่นะครับเบื้องกล้ามเนื้อด้านท้ายนะครับนี่ บริเวณนี้นะครับ งอนออกมาเลยนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาเบื้องด้าน ท้ายนะครับ กล้ามเนื้อด้านท้าย ตึนๆเลยนะครับนี่ เดี๋ยวพาไปออกมาเบื้องทางนี้นะครับลูกกำลังย่างแข็งแรงดีนะครับพอพี่น้องเบิ่ง เอ้ยจะหายแน่จักหน่อยนะครับลูกเพิ่งออก นะครับเนาะ นี่นะครับเบิ่งดากตัวนี้นะครับโอ้ยอ่อนซ้อนนะครับอุ่นต้นอยู่ครับนี่ <laughs> นี่นะครับ ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกเมิดทุกตัวนะครับเนาะนี่นะครับเพิ่งได้ สามสี่ ชั่วโมงนะครับแข็งแรงมากนะครับลูกตัวนี้ นี่ครับ สีแดงเม็ดมะขามเลยครับเบิ่งหลังนะครับ เออ หนัง หนังหลายนะครับหนังหลายลูก ซี วาย นะครับหนังหลายแห้ง เนาะครับเนาะ แม่เขาหักนะครับนี่ไปเบิ่งคลิปเก่าๆผมได้นะครับ นี่นะครับ เบิ่งพามาเบิ่งเต้านมแม่นะครับผมมักเต้านมงัวแบบนี้นะครับ นี่หัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะครับเนาะลูกสิกินง่ายดี นะครับ นะครับลูกผลงานตัวที่สองของเขานะครับ แผ่นหลังปีหลุดเสียบเลยครับ <laughs> ให้ให้นะครับเป็นให้ นะครับเนาะ นะครับ งามอีหลีนะครับ <laughs> นะครับเมียจังสี่นะครับจ่ายลูกตัวละแสนทุกตัวนะครับเนาะ นี่เป็นผลงานเขา นะครับ หนังข้อหนังหนังข้อหลายนะครับตัวนี้หนังข้อหลายนะครับเนาะ นี่นะครับ เมียเขาหักนะครับเมียงัดคอกนะครับก็เลยเขาหักนะครับ งัดเหล็กอยู่นี่นะครับเขาหักเลยนะครับเนาะนี่นะครับรักษาต้องบักโดนนะครับ เอาครับมื้อนี้นะครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เขารับชมช่องชอชัยรัตน์ฟาร์มด้วยครับเด้อนะฝากติดตามนะครับให้ช่องชอชัยรัตน์ฟาร์มนำนะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไปนะครับมื้อนี้มาถ่ายผลงานของ CY ศูนย์เก้าหก ให้เบิ่งนะครับ ก็มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ